มา โอ้โหบุกบ้านเลยทะเลสาบ ด่านไกลซะด้วย โอเค เซอร์เกิดอยู่ฝั่งนี้ กลางแมปได้มีหนึ่ง เจอแต่ตัวนี้ สวยตะภาพ ไปต่อเดินต่อ จุบเลยเลยจ้ะไอ้ที่มันมีที่จุกใหม่อะ ที่จุกใหม่อยากลองมัน เฮ้ย ทำไม รู้สึกแบบมือเหมือนสั่นๆตะกี้ ได้ไวอยู่ฮะ ต้องให้เขา สวย โอ้มันไม่ปวดมันไม่เล่นแล้วมันมาป่วนโหตีคนไทย สวย ได้คลิปง่ายๆฮะก็กระจกเป็นแบบนี้ฮะทุกคน กระจกเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ผมจริงจังเว้ยผมไม่มาเล่นกับพวกคุณ เข้าใจป่ะ ผมมาจริงจังโอ้ย ขยันจริงจังยังตีวืดเลยนะเนี่ย เอ้าโดนใครอะ ใจเย็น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  เอื้อ นึกว่าจะโดนสับไม่ใช่ มันไม่โดนอ่ะ ชาตีแล้วกัน เอื้อ สับใหญ่ ตีเล่นๆเฉยๆฮะเพราะเขาก็ทำเล่นเหมือนผมนะ เอาไป ไม่กลัวหันเลยเหรอทุกวันนี้ แต่ท้ายอะทำไม อย่า นี่ แทงเข้าไปดิ มาด้วยกันฮะตีคนไทย มาด้วยกันแน่ตีนี้ ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อย จิ้มหน่อย ก็มา <coughs> ดูแค่สกินแล้วก็นี้แล้วกันฮะ ชี้ โอ้มันจะตีหันหลังแบบเท่ๆแบบ เลย ทำอะไร ดื้อ มานี่ดิ ขอแทงหน่อยดิโธ่ไปไหนวะ ตายไปซะ ฝึกใช้กระจกอีก ไป แต่บินมันติดนะน้องจะเข้าไปได้ไงอ่ะ โอ้โหแค่นี้เราก็ตีไปโดน โอเค skin ก็สวยดีฮะสวยดีแต่ทำไมผมไม่ได้ผมก็ไม่รู้ ก็แม่เขาไม่รักตั้งแต่ skin ทองแล้ว ช่วยไม่ได้ ไปนักไป เรียบร้อยแล้วโดนไปอยู่นะ เอาโดนได้ไง เอา เอา <laughs> ยอมแพ้ อะไรวะเนี่ย จริงๆเขาอาจจะจริงจังก็ได้นะถ้าไอ้จิตรกรไม่ล้มเร็วอ่ะ แต่เขาล้มเร็วก็เลยมาทั้งหมดเลย โอ้โห เฮ้ยโอ้โหผมว่าเขาทำได้นั่นแหละก็ดูดิโอ้ยเขามาที่สี่อ่ะ คนนี้โหดแน่นอน 100% ก็80วินได้เนาะโอเค ฮะด่านนี้โอเคหวังว่าเราจะเจอตี้จริงจังสักที แล้วเราก็แพ้ <laughs> เดินไปตามความรู้สึกฮะแล้วก็ปิงขึ้นอีกแล้ว เป็นอะไรกับปิงเนี่ย โอเค ไม่เจอ หรือเธอไม่มี โอเคอยู่บนนี้ชิบหายเลยบอกเลยว่าชิบหายไปไล่บนนี้ก็ไม่ได้ฮะ ไม่น่าเดินมาทางนี้เลย เจอใครอ่ะเจอตัวตึง ตัวตึงตัวตึงไม่เอา ไป โอ้โหไม่โดน จอบอลละ นี่คิดว่าตัวเองจะมองอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย ฉันหันหน้าหนีแล้วฉันหันหน้าหนีแล้ว เฮ้ยสวยหนึ่งบอด <laughs> เราก็มีดวงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ปิง โอ้มันดึงขาผมอ่ะมันจะกดตีแล้ว โอ้โหปิง ยา ฮันปิง โอ้โห บอดโดดเร็วขึ้น โอเคเราปิง รอกระจกฮะทำอะไรไม่ได้อะต้องรอกระจกอย่างเดียวโอ้โหปิง มันตายยากทำไมวะมันนึกว่าผมมีบิงฮะ โอ้ โอ้ ปิง โอ้สู้กับปิงฮะไม่สู้ซื้อ สู้กับปิงโอ้มาแล้วมาแล้วพ่อพระมาแล้วมันไม่ปั่นผมว่าผมจะ เจอตี้แบบดีแล้วนะ เจอตี้แบบ จริงจังแล้วแต่มันก็ไม่จริงจังกัน step back มา สวย ดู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  โอ้โอ้โอ้ตาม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 คน หมอบหมอบทำไมหมอบโอ้ยตีไม่โดน ชิ โห8 วิไม่เป็นไร หิวกันอยู่ฮะ แต่มันก็ตั้งใจปั่นจริง นี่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  เขาเรียกว่าเซนส์ นี่ใครมาโอ้ยา เห็นอยู่นะแต่แบบไม่ทันแล้ว เอ้ยหลบหลบ มันเก่งไว้เนี่ย ปิงชิบหายเลย ปิงดีแล้ว <coughs> มาไหนสะท้อนนะ สะท้อนไปไหนจ๊ะ นี่ มา ยังไม่โดน ยังไม่จับเลยยังไม่จับเลย จับแล้ว งั้นมาไหม ไม่มาฮะ ไม่งั้นมาโอ้อุตส่าห์จะเสียบรอเสียบเลยเนี่ย คาร์บอยเหรอ รีบมาช่วยเหอะ อ้าวรีบมาช่วยดิ คิดว่าฉันจะรีบทีเหรอ เอาใจเย็น <laughs> forward มันปั่นเสร็จคนเดียวมันเหมือนมันจริงจังคนเดียว forward คนเดียวเลย ไอ สลับร่างเนี่ยมันไม่จริงจังอะตั้งแต่หูตายยากสวย โทษทีนะน้อง ขวย ขวยอะไรสวย โหปีท้ายว่ะ อ่ะเอาไปอ่ะ ใจเย็นเอาฉันหันหน้าหนีแล้วนะ โอ้ หลบไป ล้ม ไปไหนวะ โอ้อยู่ที่นี่โอ้โหว่าอยู่ จะไม่ถามว่าใครทำเจ็บมันกันตัวทองได้ไหมวะ เนี่ย วางดีกว่า เออไม่ใช่สิมันกันได้เปล่าก็ไม่รู้ เออ ไป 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 เออ มา อันนี้มาโถ เซนส์มันดีจริงๆเลย คิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ คิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ กำกระหมัดอะ นี่สลับหมุนตีอย่าง 100% จะลุกปะวะ เออยอมแพ้โอเคครับมันดีมันดี มันดีที่ไม่รู้เจอตีไม่จริงจังก็แค่นี้เพราะผมมารีวิวเครื่องประดับที่ไม่ได้พูดถึงเรื่องประดับเลยมัวแต่จริงจังเกินไปจริงจังเกมมิ่ง <coughs> เสียงลงจริงจังเกมมิ่งโอ้โหดูตีแต่ตีโอ้ยมันจอจริงๆ โอเคครับถ้าเขาจริงจังผมว่าผมแพ้ละโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการรีวิวครั้งนี้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่นะ <laughs>
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。